สวัสดีครับ วันนี้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ หลังหยุดไปเดือนกว่า เกือบ2 เดือนนะครับตั้งแต่ฝนตก ก็เช็คสภาพรถแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวจะเริ่มออกเลยนะครับ วอร์มเบาๆจะใช้เส้นสิงห์บุรีบางระจันนะครับ ออกจากหมู่บ้านมังกรทอง ไปบางระจัน10 กิโล กลับ10 กิโลเส้นทางเดิมนะครับ เลี้ยวขวาไปบางระจันครับ เส้นทางนี้ก็จะผ่านวัดย้วนนะครับ หลวงพ่อสองพี่น้องศักดิ์สิทธิ์ วัดย้วน อันนี้วัดบุตรดานะครับไม่ใช่วัดของหลวงปู่บุตรดา เอาชื่อหลวงปู่มาเฉยๆนะครับ คนละที่กัน เนี่ยข้ามคลองนี้นะครับ คลองนี้แยกสาขามาจากลำน้ำแม่ลานะครับ ชลประทานขุด ผักตบชวาเยอะนะครับ เนี่ยข้ามฝั่งมาเขตอำเภอบางระจันแล้วนะครับ ถึงโค้งหน้าโรงเรียนบางระจันนะครับ โค้งนี้เขาเรียกโค้งวัดแมว อยู่หน้าโรงเรียนมัธยมบางระจัน ผมจะเลี้ยวกลับ ตรงป้ายนี้นะครับก่อนถึงไฟแดง นี่นะครับผ่านหน้า เทศบาลบางระจันนะครับ มีคนออกกำลังกาย มาทะลุตรงโค้งวัดแมวพอดีนะครับ วนกลับมา หน้าโรงเรียนบางระจัน เลี้ยวซ้ายกลับสิงห์บุรีครับ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ10 กิโล กลับอีก10 กิโล จะเป็นทางตรงๆยาวๆนะครับประมาณ 4-5 กิโลข้ามเข้าเขตอำเภอเมือง ที่เก่าแล้วครับ ข้ามจากบางระจัน มาอำเภอเมือง
ใกล้ถึงบ้านถึงที่หมายประมาณ 2 กิโลก็จะเริ่มคูลดาวน์นะครับ ปั่นรอบเบา เพื่อป้องกันกรดยูริกค้างในกล้ามเนื้อนะครับ ควงรอบขาเบาๆไปเรื่อยๆ จนถึงที่หมายเลยนะครับ จะได้ไม่ปวดเมื่อย
ถึงจุดสตาร์ทจุด finish ก็ ไปกลับ 20 กิโลนะครับไป 10 กิโลกลับ 10 กิโล
เส้นทางซ้อมปั่นสิงห์บุรี บางระจันก็จบลงเพียงเท่านี้ หากดูแล้วชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ